สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าผมจะพูดถึงใครนะครับหน้าน้องลอยอยู่มาสักขนาดนี้นะครับก็วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องราวของน้องนิวชัญญาภัคนุ่มประสบสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 นั่นเองนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวของน้องเนี่ยขอพูด แสดงความยินดีกับน้องก่อนก็แล้วกันนะครับก็เมื่อวานนี้น้องได้เข้าพิธีปัจฉิม ของโรงเรียนก็หมายถึงว่าน้องจบม หก อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับน้องนิวด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการเข้ามหาลัยก็หวังว่าน้องจะ ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับอ่ะมาว่ากันถึงเรื่องราวในวันนี้ดีกว่านะครับก็ วันนี้ผมอยากจะพูดเรื่องของการเป็น center เพลงหลักนะครับซึ่งผมว่า member ทุกคนที่เข้ามาในระบบ สี่สิบแปด กรุ๊ปไม่ว่าจะเมืองไทยหรือว่า วงพี่สาวหลายๆประเทศเนี่ยทุกคนน่าจะมีเป้าหมายสูงสุดแบบเดียวกันเลยก็คือ การอยากเป็น center เพลงหลักสักครั้งนะครับก็ยังดี นะครับแต่ว่า มันมันหนทางเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับมันจะมีผู้ที่ สมหวังที่ได้เป็น center เพลงหลักแล้วแล้วก็ ผู้ที่รอโอกาสอยู่นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ตั้ง เอ่อเหมือนเป็นโพลเล่นๆคำถามเล่นๆขึ้นมาว่า เอ่อคิดว่าใครรุ่นน้องรุ่นสองคนไหนจะเป็น center เพลงหลักคนต่อไป ต่อจาก น้องฟอนต์ที่ได้เป็น center เพลงหลักในเพลงจาบาชานะครับแล้วก็น้องจีจี้ ที่ได้เล่นได้เต้น เอ่อได้เป็น center เพลงหลักในเพลง อ่าวรุตะปีเปอร์หัวเราะเซ่นะครับ ก็มีคำตอบเข้ามาหลากหลายมากมายเลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า น้องที่น่าจะมีโอกาส ที่จะเป็น center เพลงหลักของรุ่นที่สองคนต่อไป ได้นะครับและผมก็อยากให้เป็นมากๆเลยก็คือน้องนิวเนี่ยแหละนะครับ อ่ะถามว่าทำไมผมถึงอยากให้เป็นถ้าตอบแบบ กำปั้นทุบบินทุบดินเลยก็คือ น้องสวยน่ารักยิ้มเก่ง อ่ามีทัศนคติที่ดีนะครับแต่ว่า คำตอบนี้มันผมพูดคนเดียวไงเพราะแล้วก็ถ้ามีคนอื่นพูดก็ อาจจะไม่มีกำลังพอนะครับเพราะว่าในระบบ สี่สิบแปด กรุ๊ปเนี่ยเขามีวิธี การหา เด็กสาวเข้ามาเป็นตำแหน่ง center เพลงหลักอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาแยกกันเป็นข้อๆนะครับข้อแรกก็คือ เราจะหา center เพลงหลักได้จากการที่ ผู้บริหารหรือคณะครูเขาเลือกขึ้นมานะครับก็ มีเราก็เห็นกันอยู่ในหลายๆซิงเกิลนะครับ แล้วก็ข้อสอง เรามีงาน General Election ที่ให้ แฟนคลับซื้อ ซี ดี ซื้อ Music Card แล้วก็ โหวตเข้ามานะครับ น้องคนไหนได้ คะแนนสูงสุดระดับหนึ่งก็จะได้เป็น center เพลงหลักได้มีโอกาสเลือกเพลงในซิงเกิลต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ เราก็มี งาน Janken ซึ่งเป็นงานที่ให้ member มาเป่ายิงฉุบกันวัดดวงกันนะครับ ใครชนะเพื่อนได้หกรอบติด ก็จะสามารถเป็น Janken Queen แล้วก็ เป็น center เพลงหลักในอัลบั้มถัดไปนะครับ อย่างที่น้องจีจี้ทำมาได้แล้วนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่ เกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า น้องนิวมีโอกาสเป็นไปได้ไหมกับทั้งสามข้อนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะครับ น้องมีโอกาสมีสิทธิ์เช่นกันนะครับ เอาที่ข้อแรกก่อน นะครับ ข้อแรกเนี่ยหมายถึงว่าการที่น้องจะเป็น center ได้ใน จากผู้บริหารแล้วก็คุณครูเลือกนะครับ ผมมองว่าน้องมีสิทธิ์นะ ข้อหนึ่งคือ อ่ะ น้องหน้าตาสวย ยิ้มเก่งมากๆเนี่ย ใครเห็นก็ สบายใจอยู่แล้วนะครับ สามารถดึงดูดให้คนนอกสามารถติดต่อตามน้องได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ร้องเพลงเก่งด้วย ซึ่ง ด้วยความที่เป็นออกเป็นซิงเกิลมันก็ต้องมีเพลงใช่ไหมครับ ถ้า center ร้องเพลงไม่ดีมันก็ ดูแปลกๆนะครับ แต่น้องร้องเพลงเก่งมากเนี่ยมันก็มีสิทธิ์สูงที่น้อง ที่ผู้บริหารที่คุณครูเขาจะเลือกน้องได้เช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเป็นเด็กที่มีทัศนคติดีมากวางตัวดีมาก เพราะฉะนั้นเวลาไป ออกสื่อต่างๆเนี่ยผมว่า คนภายนอกเขาก็จะรู้สึกเอ็นดูน้องนะครับ เช่น พิธีกรเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็น่ะเขาก็อยากคุยกับเด็กที่นิสัยดีๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง คนที่ไม่ได้ตามวงแล้วเขาเห็นน้องออกสื่อเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เด็กคนนี้มันเรียบร้อยมัน เอ่อพูดจาดียิ้มเก่งมัน ให้เกียรติคนดีนะเขาก็พร้อมที่อยากที่จะมาสนับสนุนวงต่อ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออนิวเป็นหน้าตา ของวงได้เลยนะ ผมว่านะครับ มากันที่ข้อสองก็คือ งาน General Election นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้ค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ เพราะว่า ด้วยคะแนนโหวตของน้องในงาน General Election ทั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ครั้งแรกน้องไม่ติดเลย แต่ว่าครั้งที่สองน้อง ก็อยู่ในกลุ่มของ Undergirl นะครับ เพราะว่า ถ้าเทียบจากคะแนนเนี่ย โอ้โห ห่างอีกหลายคะแนนเลยกว่าจะน้อยก้าวไปที่หนึ่งได้ แต่ผมมองว่า มันก็ไม่แน่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยน่ารักแบบเนี้ยสดใสอย่างนี้มีความกระตือรือร้นตลอดอย่างนี้เนี่ย มันก็อาจจะไปโดนตกใจโดนคนอื่น โดนใจคนอื่น ได้เยอะแยะมากมาย แล้วก็พร้อมที่จะนำเม็ดเงินไปซื้อบัตรโหวตซื้อโค้ดโหวตมาโหวตให้น้องตรงนี้ น้องก็อาจจะก้าวขึ้นไปเป็นที่หนึ่งได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอย่างสมัยที่แล้วเนี่ยที่น้องเจนได้ที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่มีใครคาดไว้นะครับ ว่าน้องจะได้ที่หนึ่งแต่น้องก็สามารถทำได้ด้วยการเป็นเด็กดีของน้องนะครับ ก็เนี่ยแหละครับผมก็เลยมองว่ามันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะไม่มีไม่ไม่ใช่มีสิทธิ์เป็นไปไม่ได้ มันไม่มีใครออกกฎว่านิวห้ามเป็นที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุ่มเทรุ่มทุ่มใจทุ่มแรงกันจริงๆ น้องนิวก็มีสิทธิ์ไปถึงฝันได้นะครับอ่ะมากันที่ข้อสุดท้ายก็คืออ่างานจังเก้นนะครับ ซึ่งอ่ะอย่างที่เรารับรู้กันดีว่างานจังเก้นเนี่ยมันเป็นการใช้ดวงล้วนๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็มีสิทธิ์เช่นกันนะครับ แล้วผมก็อย่างที่บอกไปตลอดแหละว่าสาเหตุที่จีจี้ได้ที่หนึ่งมาเนี่ยก็คือการใช้ดวงใช่ไหมครับ แต่ว่าดวงทำไมเขาถึงให้ให้น้องเป็นที่หนึ่งล่ะนะครับ ผมยังเชื่อในเรื่องของคนบนฟ้านะครับ คนบนฟ้าเขาก็จะโดนบันดาลสิ่งดีๆ ให้เด็กดีๆเสมอ แล้วก็จีจี้ก็เป็น member ที่ทำดีต่อวงมาตลอดเป็นเด็กดีมาตลอดให้เกียรติทุกคนมาตลอดเนี่ยแหละครับผมเลยเชื่อว่าคนบนฟ้าก็เลยมอบโอกาสดีๆให้จีจี้ไปเป็น Janken Queen แล้วก็ได้เป็น center เพลงวาโรตะ People จนตอนนี้ก็เป็น member ที่เป็นผู้นำของวงได้แล้วนะครับ ผมก็เลยเชื่อว่าแล้วเด็กดีอย่างนิว เด็กที่ทัศนคติดีๆอย่างนิว เด็กที่ไม่เคยทำตัวผิดกฎวงอย่างนิว เด็กที่ไม่เคยพูดจาให้ร้ายใครอย่างนิว จะเป็น Miss Janken Queen บ้างไม่ได้เหรอนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าครั้งที่สองน้องนิวก็น่าจะมีลุ้นนะครับ เพราะว่าครั้งแรกน้องก็เข้าไปได้ลึกเหมือนกันนะครับ ก็เรื่องของดวงเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วนะครับ ก็เนี่ยแหละครับคือเหตุผลทั้งสามเหตุผลที่ผมมองว่านิวก็มีโอกาสเป็น center คนต่อไปของรุ่นสองได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าณเวลานี้ถึงแม้ว่าเหตุการณ์มันยังไม่เกิดขึ้น แต่ผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่นิวทำดีมาตลอดเป็นเด็กดีมาตลอดเนี่ยจะส่งผลให้น้องได้สิ่งดีๆตามมาเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อย่างน้อยตอนนี้ก็น้องก็มีคนดีๆมารักน้องมามอบสิ่งดีๆให้น้องมากมายนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนิวเสมอนะจ๊ะพี่ไม่ทิ้งหนูไปไหนแน่นอนนะจ๊ะอ่าสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ